สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ แวะทักทายกันวันอังคารนะคะกับอุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบบไม่ติดลบนะคะ แต่ว่า <laughs> หนาวมากเพราะว่า ลมแรงนะคะลมแรงตลอดทางเลย คือ รู้สึกว่าลมเนี่ยเวลาปะทะหน้าเรามันจะแบบ มันจะชาๆแล้วก็หนาวแบบ หนาวในกระดูกเลยอะ โอ้ น้อง วันนี้หิมะมันก็ละลายนะคะแต่ว่ามันก็ ความหนาวค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็ บวกกับลมด้วยนะคะวันนี้หน่องก็ทำงาน เลิก 4 โมงเย็นเหมือนเดิมนะคะก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะ อยากเก็บบรรยากาศ <laughs> เอาอุณหภูมิ 4 องศามาฝากนะคะ นี่นะคะดูหิมะเขาก็ละลายตลอดทางเนาะแต่ว่า ตอนที่ติดลบ 8 องศา หน่องก็เคยลงวิดีโอนะหน่องว่ายังไม่หนาวเท่านี้ เนี่ยพอลมมันมาเนี่ยรู้สึกแบบ หนาวมากเลยค่ะ หนาวสาหัสเลย วันนี้หน่องก็ทำงาน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว 7 ชั่วโมงกว่าๆนะคะก็ ใกล้ละใกล้จะครบ 3 เดือนละเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่อง การทำงานให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเผื่อใคร อยากจะลองมาทำงานที่ห้างหรือว่าหาประสบการณ์นะคะ ก็ ถือว่าไม่เลวเลยค่ะ ดูสิท้องฟ้าสดใส แต่ว่า ความหนาวนี่สุดๆ หน่องก็เดินมาเกือบถึงครึ่งทางแล้ว วันนี้ ถ้า เวลาพออ่ะเดี๋ยวหน่องจะผสมแป้งทำขนมปัง ไส้พริกเผาหมูหยองนะคะ เดี๋ยว เพื่อนๆที่อยากกินขนม อยากได้สูตรขนมก็แวะ ไป ชมวิดีโอกันนะคะโอ้เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆดู มุมที่ แบบว่า น้ำกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ แบบ นี่ค่ะ ทะเลสาบตรงหมู่บ้าน โอ้โห เห็นไหมอ่ะน้ำแข็ง ขึ้นเขาจั๊วเลยอ่ะ ตรงหมู่บ้านหน่องก็จะเห็นภูเขา ประมาณหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ โอ้โหเราดู ห่านแคนาดาค่ะ โอ้โหเขาไม่หนาวเลย เรียงรายกันอยู่ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวน้อง รีบเดินกลับบ้าน โอเค เดี๋ยวเรารีบเดินกลับบ้านกันนะคะ ก็ วันนี้อาจจะได้ทำขนมอย่างที่หน่องบอกนะคะ เพราะว่า ก็ เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้ว แล้วก็ ขนมปังของเก่าก็หมดแล้วนะคะ เราต้องทำใหม่แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ น้องก็แวะมาทักทายกันที่นี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ